ถ้ามัวแต่นั่งเสียใจกับอดีต แล้วเมื่อไหร่จะมีอนาคตหรือ เรื่องมันจบไปแล้ว แต่ใจยังย้อนทุกวัน จะไม่ทรมานได้ยังไง ชีวิตคนเราก็เหมือนสายน้ำครับ มันไหลไปข้างหน้าเสมอ ไม่มีใครว่ายทวนน้ำกลับไปแก้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ บางคนยังติดอยู่กับคำพูดของเมื่อวาน บางคนยังทุกข์เพราะเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเป็น 10 ปี แต่รู้ไหม เราคิดวนไปเป็นร้อยรอบ แต่ชีวิตมันเดินได้แค่รอบเดียว หยุดโทษตัวเอง หยุดจมกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ วันนี้ถ้ายังหายใจอยู่ แปลว่าเรายังเลือกทางใหม่ได้ ชีวิตมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่สมดุลกับใจ ก็ไปต่อได้แล้ว หลายคนติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ ที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ใจเรากลับหมุนซ้ำทุกวัน เหมือนเครื่องเล่นที่ไม่มีปุ่มหยุด ขอให้คลิปนี้เป็นเสียงเตือนว่า อดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่อนาคตเลือกใหม่ได้ หยุดคิดมาก แล้วเดินต่ออย่างคนมีสติครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดอะไรได้ ฝากกดติดตามช่องคำสอนเปลี่ยนชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคำสอนดีๆ แบบนี้อีก ขอบคุณครับ